คำตอบที่ของแต่ละคนเนี่ยมันสะท้อนถึงความปรารถนาในใจ หรือไม่ก็ตัวตนของทั้งสามคนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมอ่ะเอาแฮร์รี่ก่อน ทำไมแฮร์รี่ถึงเลือกหินชุบวิญญาณแฮร์รี่เนี่ยเป็นเด็กกำพร้าเขาไม่เคยได้พบกับคนในครอบครัวหมายถึงคนที่เป็นครอบครัวของเขาจริงๆอะนะ ก็คืออ่ะพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเขาเพราะทุกคนเนี่ยล้วนตายจากเขาไปก่อนหมดเลยนะฮะหินชุบวิญญาณจึงสะท้อนความปรารถนาที่ลึกที่สุดในใจของแฮร์รี่ ซึ่งหลายท่านอาจจะเข้าใจว่าคืออะไรมันคือการได้อยู่พร้อมหน้ากับทุกคนในครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนั่นเองถามว่าเรื่องนี้มีหลักฐานไหมโอ้แน่นอนฮะถ้าคุณยังจำได้แฮร์รี่พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์ เมื่อแฮร์รี่เป็นไงฮะส่องกระจกเงาแห่งแอริเซตจำได้ไหมครับ เขาเห็นครอบครัวยืนยิ้มและโบกมือให้ออกมาจากในกระจกเนาะการที่แฮร์รี่ได้เห็นหน้าครอบครัวเป็นครั้งแรกโอ้ touch ใจมากนะครับ <laughs> ตอนเด็กๆดูไม่ค่อยคิดอะไรแต่โตมาคือรู้เลยว่าโอ้โหแบบ ซีนนี้มันสุดยอดจริงๆนะครับอ่ะนั่นคือของแฮร์รี่เนาะรอนล่ะ ทำไมรอนถึงอยากเลือกอยากเลือกไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ รอนเนี่ยเขามีพี่น้องที่ต้องแข่งกันในบ้านนึกออกไหมฮะแล้วจริงๆยังไม่นับด้วยนะว่า ทั้งแฮร์รี่กับเฮอร์ไมโอนี่เนี่ยคือแฮร์รี่ก็เป็นคนดังอ่ะคุณนึกออกไหมส่วนเฮอร์ไมโอนี่ก็เป็นก็เป็นเด็กที่เด็กหัวกะทิประจำรุ่นอ่ะ มันเลยอ่ะผมว่าสอง สองเหตุผลเนี้ยอ่ะคือรอนมีพี่น้องที่ต้องแข่งขันกันที่บ้านหนึ่งสองเพื่อนสนิทของเขาต้องสองคนคนหนึ่งเป็นคนดังคนหนึ่งเป็นหัวกะทิของรุ่นมันเลยอาจทำให้รอนรู้สึกลึกๆว่าเอ้ยเขาอ่ะต้องอยู่ใต้เงาคนอื่นตลอดเวลาไง ดังนั้น รอนเนี่ยจึงไม่แปลกครับที่รอนจะต้องการชื่อเสียงและความรุ่งโรจน์บ้างเพื่อเติมเต็มความปรารถนาในใจเขา และเช่นเดียวกัน รอนถ้าคุณจำได้พอแฮร์รี่ส่องกระจกเงาแห่งแอริเซใช่ไหมเขาก็พารอนมาส่องบ้างคือแฮร์รี่พารอนมาเพื่อเพื่ออะไรเพื่ออยากจะจะให้รอนเห็นแบบใบหน้าของพ่อแม่เขาอะแต่รอนส่องกระจกแล้วเห็นอะไรฮะ รอนบอกรอนเห็นภาพตัวเองเป็นหัวหน้านักเรียน เป็นประธานนักเรียนเป็นอะไรนะเป็นกัปตันทีมควิดดิชอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่พี่ชายของรอนแต่ละคนน่ะเออเคยทำแล้วก็เคยประสบความสำเร็จกันมาแล้ว โอเคไหมครับส่วนเฮอร์ไมโอนี่ทำไมเฮอร์ไมโอนี่ถึงเลือกผ้าคลุมล่องหนอันนี้ในกรณีของเฮอร์ไมโอนี่น่ะ ผมมองอย่างนี้ครับว่ามันไม่ได้สะท้อนความปรารถนาในใจแต่มันสะท้อนว่าเพราะเธอฉลาดที่สุดในกลุ่มนั่นแหละฮะ เธอรู้ความหมายดีว่าเครื่องรางยมทูตแต่ละอันเนี่ย มันมีความหมายยังไงและเธอรู้ว่าผ้าคลุมล่องหนเนี่ยมันคือเครื่องรางที่ปลอดภัยที่สุดก็เหมือนน้องคนสุดท้องเลยครับว่าคือคือเธอรู้นั่นแหละว่าเราไม่ควรไปล้อเล่นกับความตายดังนั้นแน่นอนถ้าฉันจะเลือกขอเลือกเครื่องรางที่ safe ที่สุดก่อนอันนี้คือมองอันนี้คือหมายความว่าเฮอร์ไมโอนี่คือเลือกแบบในมุมคนที่ฉลาดอะเออมองนะครับผม เอาง่ายๆอ่ะก็คือเลือกเพราะว่ามันปลอดภัยแล้วก็อันตรายน้อยที่สุดนั่นเอง